ทุกท่านครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งในบริบทที่เป็นด่านทดสอบ คนทำหน้าที่สื่ออย่างฐานเศรษฐกิจ ฐานดิจิทัล ที่จะนำพาทุกท่านมาแสวงหาโอกาสจากประตูการค้า จากประตูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ถูกปิดกั้นมาอย่างยาวนานร่วม 32 ปี ประตูนี้ได้เปิดขึ้นแล้ว แสงทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่มกำลังเบ่งบาน เราจะใช้โอกาสจากประตูที่เปิดนี้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร นี่คือหัวใจใหญ่ที่เราจัด The Big Issue ขึ้นไป ในหัวข้อว่า The Opportunity ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไทยซาอุ และรอบนี้คุณวิลาสินีครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เราได้รับเกียรติจากบรรดาผู้รู้ในแต่ละส่วน
ใช่
เรายังได้รับเกียรติจากท่านสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มาพูดคุยกับเราว่าด้วยเรื่องโอกาสของตลาดแรงงานไทยที่ถูกปิด โอกาสเหล่านี้กำลังจะเปิด แต่เราจะใช้ศักยภาพของการเปิด ให้เกิดขึ้นได้อย่างไร นี่คือเวทีที่ท้าทายอย่างยิ่งในฐานะสื่อกลาง ในฐานะสื่อมวลชน ที่มีหน้าที่นำเสนอเรื่องราวแง่คิดปัญญาและโอกาส ให้กับสังคมได้มองเห็นและก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงครับ
ค่ะ และในช่วงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตนะคะให้ทุกๆท่านได้พบกับปาฐกถาพิเศษของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่น ในหัวข้อซาอุดีอาระเบียขุมทองใหม่ตลาดแรงงานไทยไปติดตามกันเลยค่ะ
ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่าเนื่องจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้บินไปที่ซาอุดีซึ่งผมได้ร่วมคณะไปด้วยนั้นเป็นการฟื้นความสัมพันธ์ในรอบระยะ30กว่าปี ซึ่งไม่เป็นเรื่องของการฟื้นความสัมพันธ์แล้วก็ทำให้การส่งออกการค้าการขายและรวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยจะได้มีโอกาสกลับไปทำงานที่ซาอุดีได้อีกนะครับซึ่งที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่าตลาดจ้างงานในอดีตนั้นคือซาอุดีเป็นตลาดจ้างงานใหญ่แต่พอเรามีปัญหาระหว่างประเทศกันแล้วมีการปิดประเทศ มีการปิดเรื่องความสัมพันธ์กันก็ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นก็ต้องหมุนเวียนไปทำงานประเทศอื่นในสิ่งนี้คือเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีนั้นไปฟื้นความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแรงงานนะครับเป็นเรื่องของการส่งออกอาหารส่งออกหลายๆอย่างนะครับการที่เราไปเปิดตลาดครั้งเนี่ยเราเปลี่ยนลุคใหม่ไม่เหมือนเมื่อ30กว่าปีก่อน30กว่าปีก่อนเมื่อสมัยอดีตนั้นสมัยอย่างเช่นคุณพ่อผมอย่างเงี้ยครับไปทำงานซาอุดีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเรียนจบน้อยป.4 อาจจะไปทำงานก็เป็นเรื่องของในกรรมกรแรงงาน แต่วันนี้ที่เราจะส่ง แรงงานพี่น้องคนไทยไปทำงานเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเป็นตลาดของมีฝีมือหรือกึ่งฝีมือ ซึ่งส่วนมากจะเป็นพวกเกี่ยวกับ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ซึ่งเขามีความต้องการสูงพยาบาลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เชฟอาหารต่างๆ ที่เขาจะต้องมีการเปิดการท่องเที่ยวเขาด้วยนะครับ แล้วก็ หลักๆ คือประเทศซาอุดีทางซาอุดีนั้นหลักๆ คือเขาทำเกี่ยวกับน้ำมัน บริษัทที่ต้องการ ช่างคนไทย เช่นช่างเชื่อม เนี่ยช่างฝีมือทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ช่างขุดเจาะ ในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นกรรมกรแบบก่อสร้างเหมือนสมัยก่อนนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนคนไทย หรือพี่น้องประชาชนที่อยากไปได้ทราบว่าเราไปในฐานะกึ่งฝีมือแล้วก็มีฝีมือ ค่าแรงที่สตาร์ทมาเราเห็นแล้วครับตั้งแต่ 30,000 กว่ายันถึงหลักแสนนะครับ ในส่วนนี้ไม่ใช่ไปเหมือนสมัยก่อนหมื่นบาทอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ตอนที่เราไปเยี่ยมไปเปิดความสัมพันธ์นะสิ่งที่เราจำเป็นอันดับแรกคือในเรื่องของการวีซ่าการเข้าประเทศเขานะครับ จะทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นเข้าออกได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เข้าไม่ได้ เมื่อก่อนไปจะต้องไปเรื่องของเกี่ยวกับศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่คราวนี้ไปเนี่ยเป็นเหมือนกับท่องเที่ยวก็ได้แล้วแล้วก็ไปในเรื่องของการทำงานได้ด้วย แล้วประเทศไทยเองได้ประโยชน์ก็คือทางประเทศทางซาอุดีเองเขาก็มา ท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นหลักเขาชอบประเทศไทยนะครับ แต่ที่ผ่านมาเขาก็มาลำบาก พอเราฟื้นความสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยทีนี้ท่องเที่ยวก็เข้ามา แล้วเป็นตลาดท่องเที่ยวที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ใช้เงินเยอะ ซึ่งเป็นตลาดที่เรามีความต้องการอยู่แล้วเรื่องการท่องเที่ยว เราได้ ฝั่งที่เขามาเที่ยว ส่วนเราก็ได้ส่งคนงานไปทำงาน แล้วก็ส่งอาหารส่งอะไรต่างๆที่ไปทางนู้นด้วยนะครับ ทางเนื้อไก่รู้สึกหลังจากที่ท่านยกกลับมา ก็มีการส่งออกเนื้อไก่ส่งไปที่ซาอุดีนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ ในส่วนนี้ทำให้ตลาด ส่งออกหรือทางการค้าของเรา มีตลาดช่องทางมากเพิ่มมากขึ้นนะครับ พี่น้องประชาชนบางท่านหรือนักวิชาการบางท่านอาจจะไม่เข้าใจ นึกว่าผมจะส่งแรงงานเหมือนกับอดีต ไปแบบไม่มี skill ไร้ทักษะฝีมือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราต้องเรียนยอมรับว่าเรามีลูกหลาน ซึ่งเรา ให้ลูกหลานเราเรียน อาชีวะหรือเรียนช่างหรือเรียนสูงขึ้นเนี่ย ในการที่ลูกหลานเรามี skill แล้วมีทักษะแล้วเนี่ยการที่ไปทำงานต่างประเทศ คือไปช่องทางหนึ่งที่ทำให้เขาได้ประสบการณ์ชีวิต ได้องค์ความรู้ได้มีรายได้ แล้วก็ ไปเรียนรู้ประสบการณ์ต่างประเทศ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยได้ในอนาคตเทคโนโลยีต่างๆ ในส่วนนี้ผมว่าเป็นโอกาสของน้องๆจบใหม่ที่มีความต้องการที่อยากจะไป ใช้ประสบการณ์ชีวิตต่างประเทศไปเรียนรู้มากกว่านะครับในส่วนนี้คือในภาพใหญ่เลยเนี่ยเราต้องแยก การส่งออกยุทธศาสตร์ในเรื่องแรงงาน แยกออกมาเป็นในส่วนของการท่องเที่ยว ส่วนของเรื่องของการ เกี่ยวบุคลากรทางการแพทย์ หรือเกี่ยวกับทางสุขภาพ healthcare แล้วก็เรื่องของการ เรื่องของเชฟเรื่องอาหารอะไรต่างๆเนี่ยต้องแยกกลุ่มออกไปนะครับแล้วเราเองก็มีทูตแรงงานที่ซาอุดีซึ่งประสานกับทาง หอการค้าซาอุดีอยู่แล้วว่าทางบริษัทต่างๆที่ซาอุดีนั้นต้องการแรงงานประเภทไหน รายได้ค่าจ้างแบบไหน แล้วก็เราก็มีข้อมูลปุ๊บเราก็จะนำส่ง ผ่านทางกระทรวงแรงงานไปโดย G2G นะครับเพื่อเราควบคุม การเก็บหัวคิวแพงๆนะครับในส่วนนั้นซึ่งสมัยอดีตนั้นการไปนั้นเอกชนทำจะลำบากนิดนึงเพราะว่าการเรียกเก็บต่างๆจะไม่เท่ากันแต่ถ้าเป็นรัฐต่อรัฐโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านให้ความห่วงใยในเรื่องนี้ท่านเป็นห่วงในเรื่องของการที่จะเปิดประเทศแล้วถ้าคนไทยพี่น้องคนไทยไปทำงานแล้วมีค่าใช้จ่ายที่สูงก็ทำให้ ท้อถอยชีวิตคือไปแล้วก็ไม่ได้มีเงินเก็บตรงนี้เราต้องตัดตอนตรงนี้ไปผมไปซาอุดีนั้นผมไปดูเมืองเมืองหนึ่งที่เขาสร้างใช้มูลค่าสร้างเป็นหลายล้านล้านบาท ซึ่งเขาสร้างเป็นเมืองเกี่ยวกับไอทีเป็นเมืองการเงินตลาดการเงินทั้งหมดเลย ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำครั้งนี้ เขาทำเพื่อเป็นศูนย์กลาง ทางการเงินของตะวันออกกลาง ซึ่งอนาคตเนี่ย ประเทศทางแถบตะวันออกกลางทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้ทางซาอุดีเนี่ยเป็นคล้ายๆเป็น เมืองเกี่ยวกับการค้าการขายเป็น center เหมือนกับสิงคโปร์อย่างเงี้ยครับคล้ายๆกันผมมองว่าเขามี vision แตกออกไปแล้วก็ vision ที่ผมได้ นั่งฟังท่านนายกท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้คุยกับทาง มงกุฎราชกุมารนะครับซึ่ง vision ของเขาเนี่ย เขามีความคิดว่า เขาจะทำให้ซาอุดีเป็นเมืองท่องเที่ยว ตัวเขาจะสร้างรีสอร์ทประมาณเป็นล้านล้าน unit นะครับที่ติดกับทะเลแดงซึ่งเขามีความรู้สึกว่าเขาจะพึ่งพาพึ่งพิงน้ำมันอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เขาก็เปลี่ยนพัฒนาตัวเขาเองเป็นธุรกิจอีกขาหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาพึ่งพาแต่น้ำมันธุรกิจขาเดียววันนี้เขาพึ่งพาเรื่องการท่องเที่ยวด้วยนะครับในส่วนนี้ผมคิดว่าเขาก็เป็น vision ที่พัฒนาขึ้นไปแล้วก็เขาก็มีพวกระบบไอทีต่างๆที่เขาทันสมัยมากนะครับแล้วก็ ผมว่า เขาเป็นประเทศที่เราควรจะต้องรีบเข้าไป ทำการค้าการขายนะครับผมเชื่อว่าประเทศเขาอนาคตจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินของตะวันออกกลางอนาคตแรงงานไทยเนี่ย ไปเนี่ยผมยังมองถึงเรื่องที่ว่าถ้าเกิดศูนย์การทางการเงินเขาสมบูรณ์แบบเนี่ย ใช้พนักงานมหาศาล นะครับในส่วนของพวกเจ้าที่พนักงานไอทีระบบพนักงานออฟฟิศที่ใหญ่ๆผมว่า ตลาดตรงนี้เป็นตลาดจ้างงานหลายล้านคนแน่เรามีพี่น้องคนไทยที่สามารถพูดภาษาเขาได้ นะครับในส่วนสามชายแดนภาคใต้นะครับซึ่ง ศาสนาเดียวกัน กับทางซาอุดี ตรงนี้ไปได้เปรียบเลยเพราะสามารถสื่อสารกันได้นะครับแล้วก็วัฒนธรรมการเป็นอยู่การกินคล้ายกันนะครับส่วนที่ใครไม่ใช่ศาสนา อิสลามหรือมุสลิมแบบเขาก็สามารถที่จะไปอยู่ได้เพราะว่ามีร้านอาหารไทย นะครับเริ่มขยับขยายร้านอาหารไทยท่านนายกก็เร่งในเรื่องของ MOU ผมก็ภายใน3เดือนคือ90วันผมทำสำเร็จทำเสร็จทันเรื่อง MOU กับทางซาอุดีนะครับแล้วก็เรื่องที่2ก็คือในเรื่องของการจัดตำแหน่งอัตราการไปเราจะไม่เอาเรื่องของ ไม่มี skill เราไม่เอา เราเฉพาะมีทักษะฝีมือ เราเฉพาะแรงงานไทยที่ไปแล้วสามารถมีรายได้ 4-5 หมื่น 5-6 หมื่น 7-8 หมื่นถึงแสน เราถึงส่งไปแต่ถ้าไประดับไม่มี skill เราว่าไม่จำเป็นต้องไปนะครับในส่วนนี้เราเลือกที่จะไปเราเลือกที่จะส่งเราไม่จำเป็นต้องเอาจำนวนเราไม่ต้องเอา volume เราเอาคุณภาพแล้วเรามีความรู้สึกไปแล้ว ให้เขามองว่าพี่น้องคนไทยนั้น มีความสามารถแล้วเขายังชื่นชมคนไทยอยู่นะฮะสิ่งหนึ่งที่ผม ยึดมั่นและยึดติดมาตลอดที่ผมเข้ามารับตำแหน่งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นและอยากให้เป็นรูปธรรมก็คือ ความมั่นคงของทรัพยากรบุคคลหรือทรัพยากรมนุษย์ แรงงานทุกคนทั้งในระบบและนอกระบบ นอกระบบต้องเข้าสู่ระบบ เช่นผมทำพรบ เขียนพรบแรงงานนอกระบบไว้ผ่านครม.โดยท่านนายกรัฐมนตรีอนุมัติเรียบร้อยแล้ว แรงงานนอกระบบเช่นมอเตอร์ไซค์จ้างหาบเร่แผงลอยแท็กซี่ทุกอย่างที่ไม่อยู่ในระบบมาตรา33กลุ่มเหล่านี้มีประมาณ20 กว่าล้านคนเนี่ยถ้าเข้าอยู่ในระบบปุ๊บเนี่ย ในการที่เขาจะ พึ่งพาพึ่งพิงสถาบันการเงินโดยไม่โดนเอารัดเอาเปรียบเนี่ยเป็นสิ่งที่ มันให้สิทธิเท่าเทียมกันนะครับถ้าเขาอยู่นอกระบบเมื่อไหร่ เวลาไปใช้สินเชื่อสถาบันการเงินต่างไม่มีใครยอมรับไม่มีใครรับรองให้เขาก็จะต้องใช้สินเชื่อนอกระบบไอ้นี่คือความโหดร้ายของสิ่งที่ผมไม่อยากเห็น ผมถึงทำเรื่องพรบแรงงานระบบขึ้นมา แล้วผ่านครม.เรียบร้อยแล้วแล้วต้องเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรถ้าผ่านออกมาจะมีกองทุนด้วยครับกองทุนแรงงานนอกระบบเพราะผมขอครม.ไว้ กองทุนตัวนี้จะเป็นแหล่งที่ พี่น้องผู้ใช้แรงงานนอกระบบจะใช้สินเชื่อกองทุนนี้ ผมเรียนนะครับแรงงานนอกระบบทุกคน 80-90% ติดเครดิตบูโรหมดนะครับ จะใช้สินเชื่ออะไรได้ที่ไหนใครให้แต่ถ้ากองทุนแรงงานระบบมีสำหรับพวกเขาเหล่านี้ ก็ไม่ต้องดูตรงนี้ได้ไหม เอาให้เขามาเริ่ม วินัยการเงินกันใหม่ตรงนี้ได้เปล่านี่คือสิ่งที่ผมคิดเรื่องที่สองคือ เรื่องพรบ ชราภาพของประกันสังคม3ขอที่ผมทำไปผ่านพรบผ่านครม.เรียบร้อยแล้ว รอเข้าสู่สภาเหมือนกันนี่คือเรื่องใหญ่ที่ผมมีความตั้งใจตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรีครับนะครับเพราะว่าหนึ่ง เรามีเงินชราภาพอายุ55เราถึงใช้ได้แต่เจอวิกฤตโควิดเนี่ย ทำให้ทุกคนต้องหยุดอยู่กับบ้าน3 เดือนช่วงนั้นล็อกดาวน์ เราไม่รู้วัคซีนจะมีเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าชีวิตเดินหน้ายังไงไม่รู้ว่าจะครอบครัวดูแลอะไรแต่เรารู้เดียวเราเปิดแอปมามีเงินประกันสังคมชราภาพอยู่ จะใช้ได้อย่างไรรอ55รอไม่ไหวบางคนทำอย่างไรก็ทำให้เขาเลือกได้ว่าเขากู้ได้ไหมกู้อาจจะเขามีสัก 200,000 อาจจะกู้ 30% กู้ธนาคาร แต่กู้ธนาคารเสียอัตราดอกเบี้ยที่ถูกสุดๆนะครับเพราะว่าเรามีเงินของเราค้ำประกันตัวเราเอง 2เลือกได้ไหมว่าพออายุ55เนี่ยให้เขาเลือกเป็นบำเหน็จหรือบำนาญอย่าไปบังคับเขาบำนาญบางครั้งเขาต้องการเงินก้อนเพื่อไปลงทุนต่อหลังจากเกษียณ อีกอันหนึ่งคือสมมติเกิดวิกฤตแบบโควิดเกิดขึ้นมาอีก คืนให้เขาสัก 30% เลยได้ไหม นี่คือสิ่งที่ผมคิด อีกเรื่องหนึ่งคืออยากทำคือโรงพยาบาลประกันสังคม อยากเป็นสถาบันการแพทย์ เพื่อให้ลูกหลานพี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ย สามารถสอบชิงทุนเรียนฟรีเป็นหมอเป็นพยาบาลกันได้ แล้วก็เราต้องมีโรงพยาบาลซึ่งเป็นต้นแบบของประกันสังคมเพราะทุกวันนี้ประกันสังคมใช้แต่บริการแต่โรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลที่เข้าในข่ายในเครือข่ายเราต้องมีของเราเอง สถาบันการเงิน ของแรงงานต้องมีนี่สิ่งเหล่านี้เราอยากทำบ้านแรงงานราคาที่จับต้องได้ ไม่ใช่ไปซื้อบ้านที่โดนบวก เงินกำไรตั้งแต่ 35% ถึง 40% ก่อนถ้าเราใช้เงินกองทุนประกันสังคมซึ่งเป็นเงินพี่น้องผู้ประกันตนอยู่แล้วทำบ้านในราคาที่สามารถจับต้องได้ถูกกว่าเอกชนทำอย่างเงี้ยทำให้เขามีบ้านของเขาเอง นี่คือสิ่งอยากให้คนทำงานหมดมีบ้านเป็นของตัวเองขอขอบคุณพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนนะครับ ทุกสหภาพแรงงานทุกสภาองค์การลูกจ้างทั้งนายจ้างด้วยนะครับที่ระยะเวลาเนี่ยเกือบจะ2 ปีนะครับที่ผมรับตำแหน่งผมทำงานด้วยความตั้งใจและเสียสละและมีความสุขมากๆเวลาผมมีปัญหาผมก็มีพี่ๆน้องๆพี่น้องผู้ใช้แรงงานคอยให้ข้อมูลจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน ผมแก้ปัญหา กระทรวงแรงงานทั้งหมดตั้งแต่โควิดเกิดขึ้นมาเนี่ย ผมไม่เคยยึดถือว่าเป็นหน้าที่ หรือ เป็นภารกิจของกระทรวงแรงงานแต่ผมคิดว่าเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงแรงงานตั้งแต่ตรวจโควิดวัคซีนม.33 ฮอสพิเทลต่างๆ สิ่งต่างๆที่เราแก้ปัญหาโควิดเกิดขึ้นมาแล้วเราแก้ปัญหาได้แล้วทำให้รักษาการจ้างงานได้เนี่ยมันเกิดจากความรับผิดชอบที่ผมจะต้องรับผิดชอบพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งหมด ไม่ใช่เป็นหน้าที่เราอาจจะไม่ใช่เรื่องของการฉีดวัคซีนแต่ถ้าเป็นเรื่องความรับผิดชอบเราต้องขอวัคซีนสาธารณสุขมาฉีดนี่คือต่างกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องขอขอบคุณคือ ได้ข้อมูลจากข้างล่างขึ้นมาเป็นนโยบาย ผมไม่ได้เอานโยบายข้างบนลงมาใช้ข้างล่าง ผมเอาปัญหาข้างล่างเขียนขึ้นเป็นนโยบายขึ้นไปสู่ข้างบนนี่คือวิธีการทำงานของผมนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกคนทั้งในระบบและนอกระบบทุกคนที่ให้กำลังใจผมแล้วก็ให้ความร่วมมือผมมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ผมรับตำแหน่งมาเกือบ2 ปีนะครับ